สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับ วันนี้เรามาลุยตลาด Binary Option เนาะกับ Broker IQ Option นะครับมา เดี๋ยวนี้เรามาลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหากราฟก่อนเนาะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟก่อนว่ามีคู่ไหนบ้างนะครับ ที่เทรดแล้ว มีโอกาสที่จะได้กำไรเนาะหรือว่าเป็นกราฟที่เราเข้าใจง่ายนะครับ เป็นกราฟที่เราเห็นแล้วว่าเข้ากับเทคนิคของเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีคู่ไหนเนาะ คู่นี้น่าสนใจนะครับ ราคาเปิดมาก็ มีการทำเทรนขาขึ้นชัดเจนเนาะเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ ตอนนี้ราคากำลังจะดีดขึ้นไปนะครับ จะรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะ มีคู่ไหนอีกบ้างที่น่าสนใจนะครับ คู่นี้เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ คู่นี้พยายามจะขึ้นไปเนาะเพราะว่ากราฟเป็น sideway นะ คู่นี้กราฟเป็น sideway นะครับ นี่สังเกตนะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ แต่ว่าพยายามฟอร์มตัวนะ พยายามฟอร์มตัวที่จะขึ้นไปเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ โอ้โห จะไหวหรือเปล่าแรงซื้อนะครับ ลงมาอีกไหม มีแรงซื้อค่อยๆผลักดันขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำไมถึงกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเนาะ เผื่อพี่ๆนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะ ยังมองไม่ออกว่าทำไมโทนี่ถึงกดขึ้นนะครับนี่ เทรนขาขึ้นเนาะเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีการสร้าง high สร้าง low สูงขึ้น แล้วก็มีการเบรกด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ มีการเบรกออกจากเทรนขาลงด้วยนะครับ นี่แรงซื้อสามารถเบรกออกจากเทรนขาลงได้นะ แล้วก็มีเส้น SMA5 ตัดท้ายแท่งด้วยนะครับ แท่งนี้แท่งออเดอร์ของเราราคาลงมา reject ที่เส้น SMA5 มี reject ชัดก็เลยกดขึ้นนะครับ นี่แต่ว่าข้อควรระวังคือนะครับ แท่งนี้นะ นี่ แท่งแรงซื้อก่อนหน้านะครับ มีการทิ้งไส้ด้านบนนะครับ แท่งนี้มีโอกาสที่จะ ปิดเป็นแรงขายได้เนาะ แท่งออเดอร์ของเรามีโอกาสที่จะปิดเป็นแท่งแรงขายได้นะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้ามีการทิ้งไส้เนาะ แต่ที่เรากดขึ้นเพราะว่าราคาเขาลงมา reject ที่เส้น SMA5 นะครับ แล้วก็ reject ชัดเลย เราเลยกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับwin นะครับ นี่ตามที่วิเคราะห์เลยเนาะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ ราคามีการ break trend ขาลงตรงนี้ได้เนาะ แล้วลงมา reject แล้วก็กดขึ้นนะครับนี่ แต่ว่าถ้ายังขึ้นไปซึมๆแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกแรงขายเทลงมาได้นะครับ นี่ต้องระวังเลยเนาะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ มีคู่ไหนอีกไหมที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกกันเนาะมือใหม่นะครับ มือใหม่ใครที่ยังอ่านกราฟไม่ออกนะครับหรือว่ายัง ดูพฤติกรรมแท่งเทียนพฤติกรรมราคาไม่เป็นเนาะดูโซนไม่เป็นนะครับวันนี้เรามาฝึก เดี๋ยวเรามาฝึกกันเนาะว่า จะมี ออเดอร์แบบไหนบ้างเนาะที่สามารถเข้าทำกำไรได้นะแล้วก็ข้อควรระวังนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ โอ้ คู่นี้นี่ลงแรงนะครับ ลงไปแรงเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงแนวรับชัดเจนเนาะยังมีจังหวะให้เล่นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเขาเริ่มมีการพักตัวนะสังเกตว่าราคาพอปลายไส้มาโดนเส้นกริดนะครับ ราคาดีดขึ้นเลยเนาะแล้วก็ปิดเป็นแท่งแรงซื้อนะครับนี่แสดงว่าบริเวณโซนนี้นะครับมีแรงซื้ออยู่จริงนะต้องรอให้แรงขายทำลายโซนนี้ได้ก่อนนะ เราจะหาจังหวะกดลงนะครับเพราะว่าเทรนเขาเป็นเทรนขาลงเนาะแรงขายจะมีมากกว่าแรงซื้อนะครับนะเดี๋ยวรอ เขาปิดต่ำกว่านี้ก่อนเนาะดูคู่อื่นนะครับอ้าวนี่ ถ้าปิดกลืนกินได้จะสวยงามนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะไม่ทันนะ ยังปิดกลืนกินไม่ได้นะครับนี่ แท่งนี้กลายเป็นแท่งอ่อนแรงเนาะเป็นแท่งลังเลนะครับต้องระวังนะครับแท่งแบบนี้นะครับ มีแรงขายก่อนหน้าด้วยเนาะ คู่นี้ปล่อยไปก่อนนะครับ โอ้ ราคา ลงมา reject แล้วนะครับเรามาไม่ทันเนาะ เรามาไม่ทันนะครับเขา reject ขึ้นไปแล้วนะครับแบบนี้ ถ้าได้จังหวะดีเนาะถ้าเราเข้ามาทันนะครับเรากดเข้าออเดอร์กดขึ้นนี้มีโอกาสที่จะชนะได้นะ มาไม่ทันครับปล่อยผ่านเลยเนาะดูคู่อื่นต่อ แรงเทขายแรงนะครับคู่นี้ แรงเทขายแรงนะครับแต่ว่าแรงซื้อก็พยายามเนาะ พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นไป คู่นี้ขึ้นไปจริงๆนะครับนี่แข็งแรงด้วยเนาะนี่เสียดายนะครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นออเดอร์ที่2ของเราอ้าวเปิด gap เฉยเลยนะครับ เปิด gap นะครับเปิด gap แล้วก็ดีดขึ้นเนาะ นี่นะครับลงมาแล้ว แรงขายเนาะแต่ว่าเส้น SMA 5 ก็ห่างกับแท่งเทียนนะครับ ไม่รู้ว่าราคาจะอยากทำไฮสูงขึ้นเลยไหม เพราะว่าพฤติกรรมของเขาคือมีการยกโลนะนี่เผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับ เขามีการยกโลนะนี่นะครับ เห็นไหมว่าโลเขายกสูงขึ้นนะครับ ไฮ ล่าสุดถ้าไฮนี้สูงขึ้นนะครับจะกลายเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปเนาะ เขาทำพฤติกรรมเทรนขาขึ้นนะครับนี่ ก็จะกลายเป็นเทรนขาขึ้นไปแบบนี้นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นที่รุนแรงขึ้นนะครับนี่ เลย ขึ้นไปแล้วเนาะทำ new high นะครับ คู่นี้ ราคาเบรกได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ใกล้บริเวณแนวรับเนาะความเสี่ยงคือใกล้บริเวณแนวรับ ต้องมาดูว่า ราคาจะโหไม่ขึ้นมาเลยนะครับก็ลงไปก่อนเนาะ ลงไปเลยนะครับไม่มี reject ให้เรานะ ได้ราคาไม่ดีนะครับถ้ากดตอนนี้นะ ถ้ากดตอนนี้จะได้ราคาไม่ดีนะครับ โหลงไปเลยเนาะ ไม่ทันนะครับเมื่อกี้นี้โอ้ก็ดีขึ้นมานะ ข้ามไปก่อนนะครับคู่ไหนที่อันตรายมีความเสี่ยงเราก็เลี่ยงไปก่อนหาคู่ที่มันเทรดง่ายนะครับ คู่ไหนเข้าใจยากก็ปล่อยผ่านเลย โอ้โหโซนนี้เลยนะครับ มีทั้งแนวต้านเก่ามีทั้งเส้นกริดนะครับตรงนี้ นี่แสดงว่าโซนนี้มีแรงซื้ออยู่จริงนะครับนี่ มีแรงซื้ออยู่จริงนะตรงนี้นะครับราคาขึ้นมาทุบขึ้นมาทุบนะครับแรงซื้อผ่านไปได้โซนนี้กลับมากลายเป็นแนวรับเนาะแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับราคาลงมาถึงโซนนี้ที่มีเส้นกริด ทั้งมีเส้น ทั้งมีแนวต้านเก่าด้วยนะครับก็ดีดกลับขึ้นไปเลยนะครับแสดงว่าโซนนี้มีแรงขายมีแรงซื้อนะครับมีแรงซื้ออยู่จริงเนาะ แต่ต้องมาดูว่า แท่งนี้นะครับจะลงมาเล่นที่โซนนี้หรือเปล่า ตรงนี้มีแรงซื้อนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูเนาะ หาไปเรื่อยๆนะครับการเทรดคือการหากราฟเนาะ เราต้องดูว่ามีคู่ไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ คู่นี้เขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับตอนนี้เขาทำโลต่ำกว่าเดิมเนาะสังเกตนะครับ เผื่อใคร ไม่ได้สังเกตนะนี่ตรงนี้นะครับ สังเกตโลไหมนะครับนี่ โลต่ำแล้วนะครับนี่โลต่ำแล้วเนาะแต่ว่าเทรนเขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเขาสามารถ ฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นกลับไปได้นะครับนี่คือข้อควรระวังนะ เขาอาจจะวิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ฟอร์มตัวก็ดันขึ้นไปได้นะครับ เบรก เทรนขาลงย่อยตรงนี้ด้วยเนาะนี่ เขาอาจจะเกิดภาพนี้ได้นะครับ เพราะว่าบางคนเห็นว่าราคาเบรก ไปไส้ แนวรับได้นะครับก็รอกดลงเลยนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงนะเพราะว่าเขาเป็นแรงซื้อที่รุนแรงนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่า จะวางแผนได้ยังไงนะครับ มีแรงซื้อนะครับแต่ว่าแรงซื้ออ่อนแรงเนาะทิ้งไส้ด้านบนนะครับนี่ ทิ้งไส้ด้านบนแสดงว่าแรงซื้อนะครับถูกแรงขาย ทุบกลับลงมาเนาะแรงซื้อยังผ่านไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า แท่งนี้นะครับจะปิดด้วยแรงอะไรเนาะ จะไหวหรือเปล่าแรงขายนะครับ โอ้ปิดเป็นแท่งลังเลนะครับ แต่ขึ้นไปแล้วมี reject นะ ไปกดให้ดูนะครับ ต้อง reject ชัดๆเลยนะครับถ้าซึมๆไม่เอาเนาะ เห็นไหมขึ้นไปแล้วนะครับถ้าแบบนี้แสดงว่ามีแรงซื้อดันอยู่เนาะ นี่มันมีแรงซื้อสู้อยู่นะครับ แรงซื้อสู้อยู่นะ กดไม่ทันนะครับเมื่อกี้แรงซื้อเขาดันตัวเองขึ้นไปนะครับแสดงว่าโซนนี้มีแรงซื้อรออยู่เนาะเดี๋ยวต้องรอให้เขาเบรกก่อนนะครับ ถ้าแท่งนี้จบนะครับแล้วเขาเบรก โซนบริเวณแนวรับตรงนี้ได้นะน่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูคู่อื่นก่อน มีคู่ไหนอีกบ้างนะครับที่น่าสนใจ กลายเป็นแท่งสลับสีเนาะ กลายเป็นแท่งสลับสีนะครับแดงเขียวแดงเขียวเนาะ ต้องรอดูว่าแรงซื้อจะไหวหรือเปล่านะครับมีเส้นกริดด้วยนะตรงนี้นะครับ มีเส้นกริดเป็นแนวต้านด้วยเนาะ นี่ ต้องทะลุให้ได้นะครับ แรงซื้อยังไงไหวไหมนี่ โอเคนะครับ มีความเสี่ยงนะแต่ว่าเรากดให้ดูเนาะ นี่เลยนะเราจะเห็นว่า ตรงนี้เขาเริ่มฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงย่อยเนาะนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าราคามีการเบรกเนาะ เบรกนะมีการ break low นี้นะครับ แต่ว่าให้สังเกตแรงนะครับสังเกตแรงนะ แรงขายที่ลงมานะครับ ลงมาไม่รุนแรงเลยนะครับสังเกตว่าลงมาก็กลายเป็นแท่ง เล็กๆนะครับมีการทิ้งไส้เนาะ พยายามจะเป็นแท่งเขียวแต่ก็มีแรงขายทุบอยู่ พยายามจะ ลงมาแต่ก็ลงไม่ได้นะครับเป็นแท่ง spinning เนาะ พยายามจะขึ้นนะครับแท่งนี้กลืนกินนะเนื้อเขากลืนกินได้นะครับแท่งนี้เปิดมา มีเปิด gap กระโดดด้วยนะครับเบรกเส้น trend line ขาลงได้ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เขามีเส้น grid อยู่เนาะมีเส้น grid อยู่แล้วก็เป็นโซนที่เคยเป็น แนวรับเก่านะครับตรงนี้ นี่แล้วก็มีเส้น grid ด้วยนะครับ เราเลยกดลงนะครับ กดให้ดูเลยนะครับว่ากรณีที่เราชอบเล่นแบบนี้นะครับบางคนเห็นว่ามีการ break low ก่อนหน้าได้เนาะ ถ้าราคาขึ้นไป test นะครับก็อาจจะลงมาได้เนาะ สถานการณ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันก่อนว่าเป็นยังไงนี่นะครับ win นะตามที่เราวิเคราะห์นะครับ กรณีนี้นะครับเขาเริ่มฟอร์มตัวเป็นอะไรนะนี่ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเขาฟอร์มตัวเป็นอะไรนะครับ เขาขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสังเกตดูได้เลยเนาะ ไฮเขาเริ่มทำไมครับ ต่ำลงนะนี่นะครับ ตรงนี้เนาะ low เขาต่ำนะ high เขาต่ำลง low เขาต่ำนะเป็นพฤติกรรมของเทรนขาขึ้นเนาะเป็นพฤติกรรมของเทรนขาลงนะครับ เป็นพฤติกรรมของเทรนขาลงนะครับทำ low ต่ำทำ high ต่ำกว่าเดิมเนาะ ตอนนี้นะครับโซนนี้เขาพยายามจะฟอร์มตัวแล้วนะครับแรงซื้อเขาพยายามแล้วนะ เขาพยายามที่จะฟอร์มตัวสู้นะครับแต่ว่า ไปไม่ไหวนะครับไปไม่ไหวเนาะสุดท้ายแท่งนี้ปิดกลืนกินแรงซื้อได้แล้วก็ทิ้งไส้ด้านบนแท่งถัดมากลายเป็นแท่งสีแดงยาวเลยเนาะ นี่นะแรงซื้อเริ่มหมดแรงเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือโล่งๆตรงนี้นะครับคืออะไรเนาะ เป็นทางโล่งเลยนะครับเป็นแท่งเขียวโล่งเลยก็คือเป็นแรงซื้อเนาะแรงซื้อทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแรงขายจะเทกลับลงมาสามารถทำได้ง่ายเลยเนาะเพราะว่าทางโล่งเลยนะครับเขาไม่มีแนวรับแนวต้านอะไรเลยนะครับ เขาไม่มีแนวรับแนวต้านอะไรเลยนะครับนี่คือ ความเสี่ยงของคนที่เล่นหน้าบายนะนี่นะครับถ้าเขามีแนวรับแนวต้านเขาควรจะมีการย่อเด้งขึ้นย่อและเด้งขึ้นเนาะ ถ้าราคาลงมาที่โซนบริเวณนี้นะครับ มันก็จะมีอาการนะครับ นี่ลงมาอาจจะมีอาการลงมาอาจจะมีอาการนะครับ แต่พอมาเป็นแท่งเขียวโล่งๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าโซนแรงขายตรงนี้สามารถลงได้อย่างเรื่อยๆเลยนะครับนี่อาจจะลงมาแรงๆแบบนี้ก็ได้เนาะนี่นะครับเพราะว่าซ้ายมือโล่งไม่มีรับต้านให้เด้งให้สู้นะครับนี่ เลยเนาะประมาณนี้นะครับ นี่2ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อว่ามีคู่ไหนอีกไหมที่พฤติกรรมแตกต่างจากเมื่อกี้เนาะ เวลา Tony มาอัดคลิปให้นะครับจะพยายาม เข้าออเดอร์ที่สถานการณ์ต่างกันนะครับกราฟคนละแบบเนาะเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษาความรู้ตรงนี้ไปเนาะจะได้เกิดประโยชน์นะครับเราจะหลีกเลี่ยงกราฟที่คล้ายๆกันนะครับเพราะว่า มันอาจจะมีลักษณะที่เหมือนกันนะเราจะหากราฟที่มันแตกต่างกันนะครับอาจจะคนละเทรนหรือว่าอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันเนาะเพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับว่า ถ้า มีอาการแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ควรจะทำยังไงนะครับ คู่นี้เราจัดการไปแล้วเนาะผ่านไปนะครับ มาหาคู่ที่พฤติกรรม ไม่เหมือนกันเนาะจะได้ ศึกษาความรู้ได้มากขึ้นนะครับ โอ้โหคู่นี้ขึ้นแรงเลยนะครับ ขึ้นแรงเลยเนาะ เบรกทินขาลงได้ด้วยนะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้ นี่ถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะนี่ตรงนี้นะครับ แรงซื้อเข้าเบรกแล้วนะครับนี่แข็งแรงด้วย นี่เลย3แท่งนี้นะครับ นี่วอลลุ่มเข้ามาแล้วแล้วก็มีการย่อด้วยนะครับ ขึ้นแล้วก็พักตัวนะแล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปต่อเนาะนี่นะครับ แรงซื้อมาแล้วนะ แต่ว่า อยากให้เขาพักตัวก่อนนะครับถ้าเขาพักตัวได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเนาะแต่ถ้าเขาขึ้นไปเยอะๆนะครับขึ้นไปมีแต่แท่งสีเขียวเนาะหรือว่าเป็นแท่งแรงซื้อเยอะๆนะครับแบบนี้อันตรายเนาะเราจะไม่กล้าเข้านะเพราะว่า มันเป็นแท่งที่ มีแรงซื้อเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า จะมาเล่นกับโซนนี้ไหมนะครับ เราดูอาการเนาะมีการทิ้งไส้นะครับ มีการทิ้งไส้แล้วก็มีแรงขายทุบลงมาจะจบแบบไหน โอ้จบด้วยแรงขายแข็งแรงนะ จบด้วยแรงขายแข็งแรงนะครับแล้วก็ทิ้งไส้นิดหน่อยเนาะโอ้โห ราคาไม่ดีนะครับมาวิเคราะห์กันก่อนเนาะ ทำไมถึงกดขึ้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะงงว่า ทำไมถึงมาเล่นจุดนี้เนาะ นี่นะครับ เทรนตอนนี้เขาทำเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับถ้าใครสังเกตนะครับนี่ เทรนขาขึ้นนะแล้วก็ โซนนี้นะครับมีความสำคัญยังไงเนาะ เขาเคยเป็นโซนที่มีแรงซื้อนะครับนี่เลย โซนนี้นะ แล้วก็ผลักดันตัวเองขึ้นไปได้นะครับ เขาขึ้นมาเนาะแต่เขาก็ย่อนะครับนี่ ทำไฮสูงขึ้นด้วยเนาะแสดงว่าโซนนี้นะครับเป็นโซนที่สามารถผลักดันราคาให้ทำไฮสูงขึ้นได้เนาะเป็นสวิงที่ทำให้ไฮสูงขึ้นได้นี่ ที่เราเรียกว่า demand zone นะครับแล้วก็โซนนี้นะครับเขามี จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเขามี เส้น grid ด้วยนะครับนี่ เส้น grid นี่นะครับเส้นสีเทาตรงนี้นะแต่เราขีดสีม่วงไว้นะครับราคาลงมาที่บริเวณนี้เป็นทั้งแนวรับเป็นทั้งเส้น grid มีการทิ้งไส้นิดหน่อยเนาะก็สังเกตคือมีการทิ้งไส้น้อยนะครับนี่คือความเสี่ยงนะ แท่งออเดอร์ครับราคาลงมา reject ที่เส้น grid แล้วก็ ดันขึ้นไปแต่ตอนที่เรากดนะครับเราได้ราคาที่เขากระชากนะครับทำให้ราคาไปติดจังหวะที่ไม่ดีเนาะ เราได้ราคาไม่ดีนะครับเดี๋ยวต้องมาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมโดนเลยเนาะนี่ นะครับ โดนเลยนะครับ แต่เห็นไหมนะครับพอลงมาที่โซนแนวรับแท่งนี้กลายเป็นแท่งเขียวเลยเห็นปะนี่ กลายเป็นแท่งเขียวแข็งแรงนะครับแบบนี้นี่นะครับนี่เลย นี่เลยนะครับ ถ้าใครใจเย็นกว่านี้นะครับก็รอให้แท่งนี้ปิดก่อนก็ได้เนาะเขาปิดในโซนอยู่นะครับนี่ ยังปิดที่โซนปลายไส้อยู่ตรงนี้อยู่เนาะปิดที่โซนแรงซื้ออยู่นะครับแท่งนี้ก็เลย ดันตัวเองขึ้นมาเพราะว่ามีแรงซื้ออัดอั้นอยู่เนาะพอรอระเบิดขึ้นไปนะครับนี่แท่งนี้เลยกลายเป็นแท่งเกินกินได้เนาะนี่นะครับ จะเห็นแบบว่าบางทีเราคาดการถูกนะครับแต่ว่าจังหวะที่เราเข้านะครับเราอาจจะเข้าไปก่อนนะครับหรือว่าได้ราคาไม่ดีก็จะมีโอกาสแพ้แบบนี้นะครับนี่ สุดท้ายการวิเคราะห์ถูกต้องนะครับแต่ว่าจังหวะไม่ได้เนาะนี่เหตุการณ์จริงนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะมีตัวอย่างอีกไหมนะครับ มีอีกสักตัวอย่างไหมให้เพื่อนๆนะครับมาศึกษานะฮะ คู่นี้ก็พยายามจะเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ พยายามแล้วนะครับเพราะว่า มันมีแรงขายเยอะนะครับโซนนี้เนาะ ก็ฟอร์มตัวดีดขึ้นมากระชากขึ้นมาแรงมากนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในโซนนะที่เป็นเส้น grid แล้วก็เป็นโซนที่เป็นแนวต้านเก่าด้วยนะครับ ขอดูอาการแท่งนี้ก่อนเนาะ แรงซื้อจะเยอะขนาดไหนนะครับถ้าปิดเอาปิดเหนือเส้น grid ได้เนาะโอ้เปิด gap ด้วยนะครับ เปิด gap ซะด้วยนะครับ อันตรายอยู่นะครับ ต้อง reject ชัดมากนะครับเราถึงจะกดได้นะ ยังไงครับ แรงซื้อไปไหนหมดโอ้แรงซื้อไม่มีเลยนะครับ แรงซื้อไม่มีเนาะครับถ้าแรงซื้อเขา reject พ้นเส้น grid ตรงนี้นะครับเราจะกดขึ้นนะครับแต่เมื่อกี้นี้เขากระชากลงมาเนาะแล้วก็นิ่งเลยนะครับ ก็เลยไม่กดนะนี่ถ้ากดนี่โดนแน่นอนนะครับนี่ลงมาแรงเลยนะครับ ลงมาแรงเลยนะคู่นี้นะครับ เดี๋ยวดูคู่อื่นก่อนว่า มีคู่ไหนเข้าจังหวะมั่งโอ้อันนี้ก็สวยนะแต่ว่า มีเส้น grid เป็นแนวรับนะครับนี่โดนแล้วมีอาการนะครับ โดนแล้วทิ้งไส้แบบนี้อันตรายนะ โอ้โหนี่สุดท้ายก็ปิดทิ้งไส้นะครับยาวเลย แต่ว่าแท่งเปิดขึ้นไปเร็วมากนะครับ โอ้โหไม่ไหวนะครับ พยายามจะขึ้นไปนะแต่ว่าโดนนะครับ โดนแรงขายทุบลงมาเนาะพยายามจะขึ้นไปเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนเนาะคู่นี้นะครับ โอ้คู่นี้สวยเลยนะครับ โอ้เรามาไม่เห็นคู่นี้นะครับ คู่นี้สวยนะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะ อยากให้ปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ ถ้าปิดเป็นแท่งสีแดงจะน่าสนใจนะครับเพราะว่าจะปิดเป็นแรงขายเนาะ ต้องดูอาการแท่งถัดไปนะ ปิดเป็นแรงซื้อนะครับโอ้โหเปิดแก็บอีกแล้วนะครับ จะไหวไหมเนี่ย เปิดแก็บลงมานะครับไม่ใช่เปิดแก็บขึ้นนะครับเปิดแก็บลงเลยนะตัวนี้ โอ้แท่งนี้นี่อันตรายนะไม่ชัดเลย แท่งนี้พยายามจะเป็นแรงซื้อนะครับ แต่เขาปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับเราจะมั่นใจมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเขาปิดเป็นแท่งสีเขียว เขาเป็นแรงซื้อนะครับแต่ว่าเป็นแรงซื้อที่มีการทิ้งไส้ลงมาเนาะก็คือลงมาก่อนแล้วก็ค่อยๆดันกลับขึ้นไปนะครับ เหมือนพยายามจะ ผลักดันตัวเองนะแต่ว่าปิดเป็นแค่แท่งเล็กๆเนาะ นี่แท่งนี้มาแล้วนะครับ สุดท้ายก็ขึ้นมาได้นะครับโอ้โหเปิดแก็บลงนะครับ เราเลยไม่กล้ากดขึ้นเนาะไม่กล้ากดขึ้นนะครับเมื่อกี้เปิดแก็บลงมา เดี๋ยวรอแท่งนี้ confirm ก่อนนะ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ย่อให้ไหม ยังไงโอ้โหกระชากแรงมากนะครับ กระชากแรงเลยนะครับ แรงซื้อมาทำไมนิ่งจัง แรงซื้อนิ่งเลยนะครับ โอ้โหแรงซื้อนิ่งมากนะครับ ปล่อยไปก่อนเนาะ เขาลงมาจริงนะครับแต่ว่า ลงมาแล้วนะครับแรงซื้อไม่แทบจะไม่มีเลยเนาะซึมๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นแรงขายทุบกลับลงมาเลยเนาะนี่ ความอันตรายนะครับนี่ ดูคู่อื่นซิว่ามีคู่ไหนที่เข้าจังหวะไหมนะครับ โหคู่นี้นี่ลงมาถึงใกล้โซนแนวรับเลยนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ โอ้ มาถึงแนวรับเลยนะครับ ถ้าขึ้นไปสูงๆเนาะแล้วรีเจ็คก็น่าสนใจนะ แต่ถ้า ลงไปก่อนก็ต้องปล่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้แนวรับมากนะครับตัวนี้เนาะ ถ้าแบบนี้ปล่อยเขาไปก่อนเลยนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่ ขึ้นแรงนะครับขึ้นแรงเนาะอันตรายนะครับแบบนี้ พยายามจะขึ้นนะครับแต่ว่าโดนแรงขายทุบ พยายามจะขึ้นแล้วนะโดนแรงขายทุบตลอดเลยนะครับ ทุบลงมาเรื่อยๆเนาะ น่าจะเกิดจากแรงส่งของแท่งนี้นะครับนี่แท่งแดงขายกลืนกิน แรงซื้อได้นะครับ จะยืนไหวไหม โอ้โห ปิดที่แนวรับด้วยนะครับ เขาปิดที่แนวรับนะแต่ว่า แท่งแรงซื้อแท่งนี้นะครับยังไม่ชัดเจนเนาะ โอ้โห พยายามจะขึ้นนะครับ ทุบลงมาแล้วเนาะ ตอนนี้แรงซื้อแรงขายสู้นะเพราะว่าแท่งนี้ปิดลงมาแข็งแรงก็จริงแต่ว่าปิดที่โซนแนวรับนะครับบางคนไม่เห็นภาพเนาะ บางคนอาจจะไม่เห็นภาพนี่ครับโซนนี้เนาะเป็นโซนแนวรับนะครับ โซนนี้คือโซนแนวรับนะครับ ลงมาแล้วเด้งนะครับลงมาแล้วก็เด้งแบบนี้เนาะ ถ้าใครจะกดขายนะครับเห็นว่ามีการกลืนกินเนาะราคาขึ้นมาที่เส้นกริดมีเส้น SMA มี reject ครับกดลงก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่แนวรับ นี่นะครับ ยังไงจะไหวไหมแรงซื้อนะครับ โดนเส้นกริดแล้วมีอาการไหม มากดขึ้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นเขามีอาการเนาะเลยกดขึ้นนะครับ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นแน่นอนเนาะเห็นกันอยู่นะครับว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับทำไฮสูงขึ้นเรียบร้อยเนาะ แล้วก็โซนนี้นะครับที่เราบอกว่าเขาเป็นโซนแนวรับนะครับนี่ ลงมาก็มีการดีดกลับดีดกลับตลอดนะครับ ดีดกลับเนาะแล้วก็เขามีเส้นกริดด้วยนะครับตรงนี้ นี่ แท่งแรงซื้อแท่งนี้นะครับปิดเนี่ยเส้นกริดได้เนาะแท่งเปิดออเดอร์เมื่อกี้เนาะแท่งออเดอร์ของเราราคาลงมา ที่บริเวณนี้แล้วก็มี reject แต่ว่า reject ไม่แรงมากนะครับนี่คือความเสี่ยงนะ reject ไม่แรงมากแล้วก็อย่าลืมว่า เขามีเสาค้ำตรงนี้อยู่เนาะ นี่ ตรงนี้นะครับเป็นเหมือน master bar เนาะ ค้ำแรงขายไว้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครับ แรงขายเขาจะฝังอยู่นี่ตรงนี้นะครับโซนบริเวณนี้เป็นโซนของเขานะครับถ้าแรงซื้อไม่มากพอเนาะ มันจะกลายเป็นแท่งสีแดงได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมนะครับ นี่เลยตามที่บอกเลยนะครับตรงนี้เป็นเสาค้ำแรงขายนะเป็นเสาค้ำแรงขายนะครับเพราะฉะนั้น ราคาที่ไม่สามารถเบรกออกจาก ราคาเปิดตรงนี้ได้เนาะก็จะกลายเป็นโซนแรงขาย ทำให้แท่งนี้กลายเป็นแท่งกลืนกินนี่ปิดเป็นแรงขายแบบนี้นะครับนี่เลยเนาะ นี่นะครับ นี่ คือการวิเคราะห์นะครับหน้างานจริงนะครับสำหรับใครที่ ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะนี่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราวิเคราะห์ให้ดูให้เห็นภาพเลยนะครับว่าข้อควรระวังต้องระวังอะไรบ้างเนาะนี่นะครับสำคัญนะบางคนมองข้ามเรื่องเล็กๆแบบนี้ไปนะครับอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดมันต้อง มีความรอบคอบด้วยเนาะแล้วก็ ใช้สายตาเนาะของเราใช้ทักษะของเราให้ดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้มา ทดสอบเนาะทดสอบระบบนะครับแล้วก็มาเทสให้ดูว่าการเทรดการอ่านกราฟพฤติกรรมราคาเป็นยังไงเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็เอาไปปรับใช้กับเทคนิคของตัวเองได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่นะครับ มีความสนใจที่จะลงลึกนะครับมีความสนใจที่จะลงลึกกับ Binary Option เนาะเข้ามาตลาด Binary ต้องการทำกำไรกับตลาด Binary แบบจริงจังนะครับสามารถทักมาหาเพจจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony ได้นะครับเรามีคอร์สเรียน Binary Option ให้นะครับเราสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับสอนพื้นฐานเลยมีการ วิเคราะห์กราฟวิเคราะห์อะไรให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเป็นมือใหม่จะเรียนไม่ได้นะครับมือใหม่แล้วก็สามารถเรียนได้เข้าใจง่ายเนาะก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ